แมวดำและแมลงเต่าทองใกล้จะเรียนจบแล้ว มาเตรียมตัวพวกเขาไปงานพรอมกับลาลิลูกัน
Wow.
ทำชุดสำหรับแมลงเต่าทอง ทำชิ้นส่วนสำหรับกระโปรง เย็บขอบและดัดด้านล่างและด้านบน รัดเข็มขัดแบบนี้ ทำรอยตัดและติดเทปตีนตุ๊กแกลงไป ตกแต่งกระโปรงด้วยริบบิ้นซาติน เติมแมลงเต่าทองเล็กๆ และซ้อนไขว้ริบบิ้นด้านหลังแบบนี้ เย็บเสื้อเชิ้ตสีขาวให้เข้ากันกับชุด ก่อนอื่น เย็บส่วนหลัก และจากนั้นเติมแขนเสื้อ เติมปกคอเสื้อ และพวกเรามาลองเสื้อกันได้เลย ดู perfect ไปเลย มันถูกทำมาเพื่อแมลงเต่าทองโดยเฉพาะ เติมถุงเท้ายาวถึงเข่า และรองเท้าผ้าใบสีขาวคู่หนึ่ง พวกเราต้องการเนคไทสีดำเหมือนกัน
Wow.
ทำกระเป๋าจากกระดาษโฟม ตัดชิ้นส่วนต่างๆออก ทำกระเป๋าด้านนอก เติมโซ่ตกแต่งแทนซิป และติดมันด้วยกาวร้อน เติมพวงกุญแจด้านข้าง ตัดแถบออกมาจากกระดาษโฟมแวววาว ตอนนี้พวกเราแค่ต้องเตรียมกระเป๋าให้พร้อมเท่านั้น แมลงเต่าทองไม่ขนหนังสือเยอะๆ แค่หนังสือเล่มเดียวก็พอแล้วสำหรับเธอ เธอสามารถซื้อกระเป๋าแบบนี้ได้แค่ที่เดียว แมลงเต่าทองมาเพื่อซื้อใบสุดท้าย ฉันมีบางอย่างให้เธอโดยเฉพาะ พวกเราเพิ่งได้ใบนี้มาวันนี้เอง ฉันขอนะ อู้ มันเข้ากับฉันดีมากเลยใช่ไหม มาทำชุดสูทสำหรับแมวดำกัน ตัดชิ้นส่วนจากผ้ายืดกีฬา มาเอาแจ็คเก็ตและกางเกงไปที่ร้านตัดผ้ากัน เติมเข็มขัดที่มีหัวเข็มขัดสีเงิน ตัดรอยพับขากางเกงจากผ้าลายตาราง ใช้มันเป็นกระเป๋าเช่นกัน พวกเราจะต้องการสายซาตินเพื่อเติมแถบด้านข้าง ระบายลายตารางด้วยปากกา marker สีเขียว พวกเราเลือกรองเท้าผ้าใบเก๋ๆคู่หนึ่งให้แมวดำ เพียงแล้วแจ็คเก็ตก็เสร็จแล้ว ตกแต่งปกคอเสื้อด้วยลายตาราง เติมชายแขนเสื้อ พวกเราเกือบจะลืมกระดุมแน่ ตัดเสื้อเชิ้ตที่ไม่มีแขนจากผ้าสีขาว ติดปกคอเสื้อและเนคไทสีดำ แมวดำเป็นผู้ชายที่ทันสมัยที่สุดในโรงเรียน เขามีสไตล์ที่เจ๋งมากเลยล่ะ เขาเลือกกระเป๋าใบไหนกันนะ มาทำกรอบจากกล่องกระดาษแข็งกันเถอะ คลุมรอบด้านด้วยแถบกระดาษโฟมสีดำ ด้านหลังและด้านหน้าควรเป็นสีเขียว ทำสายจากแถบสีดำ สอดพวกมันผ่านวงแหวน เติมด้านจับด้านบน ใช้ลูกปัดเหล็กแทนตะขอเกี่ยว มันมีลายแมวดำด้วย ซูเปอร์ฮีโร่ของเราตัดสินใจไปช้อปปิ้ง ห้องโชว์รูมของเขาค่อนข้างโล่งนะวันนี้ ฉันต้องการบางอย่างพิเศษ ไม่เชย แต่ดูโดดเด่น เสื้อยืดกีฬานี้ล่ะเป็นยังไง มันเป็นของวินเทจนะ ไม่ ไม่ใช่สไตล์ฉันเลย หืม ถ้าอย่างนั้นยีนตัวนี้กับกระเป๋าคาดเอวนี้ล่ะ ฉันจะดูเหมือนนักเรียนธรรมดาธรรมดาสิอย่างนั้นน่ะ อู้ เธอค่อนข้างเรื่องมากนะเนี่ย อันนี้ไง กระเป๋าที่ perfect เลย สีมันเข้ากับฉัน และมีลายอุ้งเท้าแมว ฉันเอาอันนี้แหละ ขอบใจนะ ขอให้โชคดีนะ ฟิว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาได้ของที่ชอบด้วย แมลงเต่าทองและแมวดำพบกันช่วงพัก วันนี้เป็นวันสุดท้ายของโรงเรียน คุณแมว ทำการบ้านหรือยัง ส่งงานมาให้ฉันสิ และนั่งลง แต่ครูเมเบิลครับ นี่คาบสุดท้ายแล้วนะ ทำไมเราไม่ข้ามเช็คการบ้านไปล่ะ พวกเรารักโรงเรียนแล้วก็จะคิดถึงมันมากๆเลย โอ้ โอเค เธอทำฉันน้ำตาคลอเลยเนี่ย ไปพักได้ นี่แมวดำ วันนี้นายเล่นหรือเปล่า วันนี้เกมสุดท้ายของซีซั่นเลยนะ ครูยกเลิกคาบแล้ว ไปเล่นกันเถอะ มาทำชุดยูนิฟอร์มนักฟุตบอลกัน ร่างชิ้นส่วนบนผ้าสีเหลือง และตัดกางเกงออกมา เปลี่ยนชุดใหม่ให้แมวดำ ทำเสื้อยืดจากผ้ายืดกีฬา เย็บส่วนครึ่งทั้งสอง และทำรอยตัดตรงคอ ทีนี้มาทำแผ่นรองไหล่กัน คลุมลำตัวและกล้ามเนื้อด้วยดินเบา พวกเราต้องการปกป้องขาของเขา เติมถุงเท้าและรองเท้าผ้าใบสีขาว ปกปิดรอยต่อด้วยริบบิ้นสีดำ ติดริบบิ้นสีเหลืองลงไป นายพร้อมจะลงสนามหรือยัง ยูนิฟอร์มฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันลืมหมวก เอาของฉันไป เธอระบายมันเป็นสีเธอก็ได้ ขอบใจนะเพื่อน ระบายหมวกด้วยสีอะคริลิกสีเหลือง เติมแถบสีขาว ร่างมันด้วยสีดำ วาดดาวสีดำด้านข้าง แมวดำคืออันดับหนึ่ง เติมดาวเล็กๆและแถบเส้น เสร็จแล้วล่ะ แมวดำกำลังรีบไปฝึกซ้อม พวกเราต้อง warm up ก่อน ใช่ออกกำลังกายทั้งเซตเลย มาทำชุดเชียร์ลีดเดอร์ให้แมลงเต่าทองกัน เย็บชิ้นส่วนทำเป็นชุดบน เติมกระดุม เติมเข็มขัดจากผ้ายืดสีขาว ทำเพิ่มอีกเล็กน้อยแล้วชุดยูนิฟอร์มเชียร์ลีดเดอร์ก็เสร็จแล้ว ตกแต่งคอและด้านล่างของกระโปรงด้วยริบบิ้นสีขาวเติมริบบิ้นสีดำและเหลือง แทนตัวอักษร B แทนคำว่า bug ทำแถบป้องกันสำหรับแขนและขาของเธอ พวกมันปกป้องกล้ามเนื้อไม่ให้ตึงเกินไป และหัวเข่าและข้อศอกจากการเตะ เชียร์ลีดเดอร์ทุกคนต้องมีพู่ด้วย มาทำพวกมันจากพวงมาลัยกระดาษและยางยืด มัดมันให้แน่นและทำเป็นรูปลูกบอล แมลงเต่าทองเก่งที่สุดในกลุ่มของเธอ และเธอก็เป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ด้วย ฉันจะลองท่าที่ดีที่สุดของฉันดู เกมเริ่มแล้วแมวดำทำคะแนนให้ทีมของเขาไปเรียบร้อย เย้ คนดูพากันเชียร์ พวกเรายังมีคนเชียร์ที่ดีที่สุดด้วย ตัดแถบกระดาษโฟมและทำให้เป็นรูปวงแหวน ติดพู่เข้ากับแหวน เติมมันตรงกลาง หมวกรับปริญญาสองใบเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราแค่ต้องมีชุดคลุมยาวๆ เรียนบัณฑิตทุกคน ตอนนี้ได้เวลาพวกเธอตามหาทางของตัวเองในชีวิตแล้ว มารับใบปริญญาสิ คนแรกแมลงเต่าทอง ทำดีมาก ต่อไปแมวดำ พวกเราภูมิใจในตัวคุณ ขอบใจนะ เย้ มาทำชุดพร้อมให้แมลงเต่าทองกัน วัดขนาดและตัดชิ้นส่วนที่ต้องใช้ออกมา เย็บด้านหน้าและด้านหลัง ตัดแถบหลายๆแถบที่มีลักษณะเหมือนแสงสว่าง กระโปรงดูสง่างามมาก พวกเราแค่ต้องเติมกระดุมด้านหลังชุดกระโปรง ตกแต่งปกคอด้วยขนนก วันนี้คือวันงานพรอม นักเรียนทุกคนดูเหมือนดาราภาพยนตร์เลย ทุกคนสนใจทางนี้หน่อย prom king และ prom queen ของเราคือแมลงเต่าทองและแมวดำ ไม่มีใครประหลาดใจเลยที่คู่นี้ชนะ กดไลค์วิดีโอของเราเพื่อแสดงความยินดี
Wow!
กดติดตามลาลิลูและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา